พี่
ไม่มีแฟนเหรอครับ
ไม่มีค่ะ
มีอยากมีหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้โห เอางั้นเลย
พอดีว่าหัวใจมัน ตามหามาเจอที่นี่อะครับแบบเสียงหัวใจมันเรียกร้องนะครับว่าแต่จีบได้ใช่ไหมครับเนี่ย
ได้ จีบได้นะพี่จีบจีบจีบแบบว่า จีบแล้วไม่หายนะ
ต้นควันขึ้นแล้ว ไปถึงที่สุด ไม่โอเคละ
อุ้ยตำรวจหนูเจ็บ หนูเจ็บค่ะ ตำรวจหนูเจ็บ
ลงแล้ว
ทะเล มึงดี
ให้จับเพิ่ม
ไม่เอาหนูเจ็บคุณตำรวจหนูเจ็บ ไปไปไป
พี่
ตำรวจหนูเจ็บหนูเจ็บแล้ว
อย่าที่จะขัดขืนนะ <laughs> ขออนุญาตทำคดีนะคะ
ครับ
<laughs> ขออนุญาตค้นตัวนะ มีอะไรบ้างคะเนี่ย
ไม่มีอะไรเลยครับ
ต้องมีดี
ไม่มีเลย
สุ่มเสี่ยงครับสุ่มเสี่ยง
ไหนเลยอะ
สุ่มเสี่ยง
เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ เอะ
เอะ
เอะมีปูนหนึ่งถุงนะ
อุ้ยบัตรปาร์ตี้หรือเปล่า
เอ้ยอย่าดูน มีปูนหนึ่งถุงนะ
โอเค
วันนี้เอา 30 นาทีแล้วครับวันนี้
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นครับ
30 นาที อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้โห
ข้อหาโกหกเจ้าพนักงานนะ
เออ
ไม่ได้โกหกครับ
ครับวันนี้ 30 นาที
ปูนหนึ่งถุง
ทะเลประกันตัวไหม
5 นาทีนะคะ500บาทหลบหนี 1,000นะคะ
ประกันประกัน ครับ
เป็น1,500นะคะ15 นาทีนะ
ครับ
จะประกันอันนี้ไหม
ประกันครับประกัน
โอเคประกันได้ไม่ต่ำกว่า5 นาทีนะคะ
ไม่ต่ำกว่า5 นาทีงั้นประกันหมดเลยครับ
ไป
<laughs> ไม่ต่ำกว่า5 นาทีไม่ใช่เหรอ
เอ้ยใช่แบบว่าไม่ต่ำกว่า5 นาทีแบบ10 นาทีอะไรอย่างงี้ให้เหลือห้านาทีอะไรอย่างงี้โอเค
โอเคครับโอเคโอเค เหลือห้าใช่ไหมเหลือห้า
ใช่นาทีละ200นะคะเอาไหม
150ได้ไหม
งั้น300เลยครับเอาไป300เลย
<laughs> โอเคโอเค 200 200 200 200
ต่อเยอะเอาไป 300 เลยครับ
โอเค
หึอะไรแก่ๆนะครับไม่แก่ครับผมยังหนุ่มอยู่
ไม่ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เป็นเป็นอ่าเป็นสามเอ้ยเป็น4,000นะคะ
อ๋ออ๋อ ได้ครับได้ครับ
สักครู่นะ
คุณตำรวจไม่ขับเองเหรอครับถ้าเป็นคุณตำรวจผมจะยอมให้จับทั้งวันเลย
เอ้ยไม่ใช่เป็น2,500นะ
อุ้ยตกใจหมดเลยนึกว่า4,000
ไม่ใช่2,500คิดเลขผิดขอโทษค่ะ
2,500 พอได้ฮะ ไม่เป็นไรครับคิดเล็กคิดน้อยไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวปลดกุญแจมือกันนะเอ้ยขออนุญาตใส่บินก่อนขอโทษเป็นไอ
เออโอเคโอเคโอเคใส่บินครับใส่บินครับ ใส่เบอร์ด้วยก็ได้ครับเอ้ยหยอกครับ วิ่งต่อก็รอดแล้วกูไม่น่าหยุดรอเลย
ไอ้ข้างข้าง
โอเค 2,500นะคะ
โอเคครับ
ข้างขานี่คือซองอะไรครับเนี่ย
ขออนุญาตปลดกุญแจมือนะ
อะไรนะครับ
ข้าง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 ขานี่คืออะไรครับลองเกง
อ๋อซองผ้าป่าครับ
ซองอะไรครับ อ๋อ
ครับผม
บ้านไหนครับเนี่ย
เป็น5 นาทีนะคะ
บ้านตาดครับบ้านตาด
อ๋อบ้านตาก
ตำรวจ ส่งเบอร์ไว้ด้วยก็ได้นะครับไม่เป็นไร เผื่อโทรไปถามถึงเรื่องคดีนะครับ
ฮะ
ส่งเบอร์ไว้ก็ได้ครับเดี๋ยวโทรไปถามเรื่องคดีครับ
เหรอ
ใช่ใช่คดีสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค ขออนุญาตขออนุญาตเอาเข้าคุกไง
ได้ไหมฮะ โอเคครับโอเคครับ ยูฟ่าว้ายชื่อน่ารักด้วย หนูยูฟ่า888หรือเปล่าเนี่ย แล้วคารินไปไหนวะเนี่ยออกแล้วเหรอ คารินออกแล้วเหรอ
เออออกมาแล้วเนี่ยอยู่ข้างหน้าสอนอกูเจลมาก่อนไงกูโดนเจลก่อนมึงหนีนาน
อะไรวะ อ๋อ
เอ๊ะเหมือนด่าตัวเองเลยเหรอ
สวัสดีครับพี่
ได้ตึงเนาะก็จำผมไม่ได้ก็แค่
สวัสดีครับ
พี่
นั้นแหละคุณจำผมไม่ได้อะ
อันนี้มารอให้เบอร์ป่ะครับเนี่ย
ไม่ใช่
ได้เลยนะครับ
ไม่ใช่
6397ครับเบอร์ผม
โอ้โห ไวนะครับเนี่ย
ว่าแต่มีเจ้าของเบอร์ยังครับเนี่ย
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีแฟนเหรอครับ
ไม่มีครับ
มีอยากมีหรือเปล่าครับเนี่ย
<laughs> โอ้โห เอางั้นเลย
อ๋อ
6397นะครับเบอร์ผม
พี่สาวผมถามว่าพี่สาวชื่ออะไรครับ
โอ้โห ต้องเมมใช่ไหม
เมมเมมไม่ใช่เมมครับไม่ต้องเมมครับ
ชื่อคาริม
เมม
เมมก็พอครับ ส่งข้อความมาก็ดีนะครับผม
เรื่องคนขายข้าวเขาไม่ตอบไปเลยอ่ะ
คุณตำรวจยูฟ่า888นี่
พอได้ปะ
เวลาเจอผมก็ไม่ต้องเมมนะครับเมมก็พอนะฮะ คุณจะจุดอะไรเยอะแยะเนี่ยครับเนี่ย ฮะ คุณจะจุดอะไรเยอะแยะครับเนี่ย
เผื่อไม่เห็นครับ
อ๋อเห็นแล้วครับอยู่ตรงหน้าเลยครับไม่เห็นได้ไงครับเนี่ย
<laughs> ใช่ค่ะ
เจอผมก็ไม่ต้องเมมนะครับเมมเมมก็พอนะฮะ
เมมแบบเจอเมมปุ๊บยิงอย่างนี้เลยใช่ไหมครับสี่ล้อรวดอย่างนี้
อ่ะ เมมเมมเมมไว้ก็พอครับไม่ต้องเมมนะฮะโอ้เมื่อกี้แป๊บเดียวล้อหายหมดเลยครับไม่เอานะฮะ
หนูถ้าหนูยิงเชื่อไหมหนูยิงปุ๊บคนตกรถแน่นอนอ่ะเชื่อหนูปะเพราะเมื่อกี้หนูไปไล่เคสมาหนูยิงคนตกรถ
อ๋ออุ๊ยดีแล้วครับไม่ยิงผม ถ้าจะยิง
เออจีบ
<laughs>
ผมให้ยิงเข้าที่หัวใจนะครับเข้าใจไหมครับ
ตลออยู่
เออ
ผมจะเปิดใจไว้รอคุณยิงเข้ามาเลยนะครับ
อ่า
ขี้โม้วะเนี่ยพูด
เออ
เฮ้ย
หลายคนวะเนี่ย
โอ
ผมไม่ค่อยขี้โม้ครับผมขี้เหม็นอย่างเดียว
้
มันก็น่าจะทุกคนปะ
อื้อหือไปเวสกปรกซะแล้วล่าสุด <laughs> อุ้ย
เอ้ยเอาเขาคิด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 
ใจเย็นครับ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  อันนี้เข้าเวรตอนเช้าเหรอครับเนี่ย
อย่างนี้พี่สาวก็เป็นแม่สื่อสิครับ
ไม่ครับเข้าทั้งวันเลย
อ๋อแล้วเข้าใจเข้ามาในใจตอนไหนครับเนี่ย
ใช่ เอ๊ะ
เออ เออ
ก็ก็
เออ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะทำยังไงให้เข้าไปอยู่ในใจครับ
เออ ก็ เออเออ โอเคครับเดี๋ยวจะทักหาบ่อยๆเลยครับ
<laughs>
แล้วพี่สาวแล้วครับไม่
โอ้โห
เดี๋ยวจบปูนก็จะทักบอกว่าเอ้ยผมจบปูนอยู่นะครับอย่างนี้โอเคไหมฮะ
เอาแฟนมาไล่เคสด้วยอ่ะเอ้ยมาหนีเคสด้วยอ่ะ
อุ้ยแต่มันขึ้นเยอะนะมันไม่รู้นะคนไหน
อ้าว
อ๋อ
ใช่
โอเคโอเคเดี๋ยวผมจะ
แต่เมื่อกี้
เอ
บอกอีกทีแล้วกัน
อ
ไปเจ
หาหาตลอสักอีกสักคนสิครับ
ออยู่แหละตอนแรกแล้วก็หลุดไป
จริงๆ
ตลอในนี้แบบว่างเยอะเลย
เมื่อกี้เราเป็นพรหมลิขิตหรือเปล่าครับเนี่ย
เออมาก
เอาก็ ตก็ตอนแรกเอย
อะ วิทำไมนายกเลือนจังอ่ะ
<laughs>
โอ้โห
<laughs>
ก็อย่างเช่นแบบตอนแรกเราเจอกันที่กองปูนใช่ไหมครับแล้วทีนี้แบบ
อันตรายจริง
คุณก็ไล่ผมมาใช่ไหม
ใช่เป็นคนขับด้วยขับติดๆเลยแต่ว่าไม่ทัน
เปิดเปิดโลกใหม่ก็ได้นะ
อันแหละแล้วทีนี้เราก็มาเจอกันอีกรอบใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็ขับเองด้วย
เออแล้วทีนี้คุณก็มาจับผมได้ใช่ป่ะ
ใช่
จับได้ปุ๊บคุณเจลผมเข้าไปเสร็จ
แต่วิ่งกว่าจะวิ่งถึงอ่ะ
เจลเฮ้ยผมวิ่งรอคุณไง
เฮ้ยใช่หรือเปล่าวิ่งเถอะวิ่งเถอะ
ใช่เพราะว่าผมโดดไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวผมตาย
อ๋อ อ้าวทำไมอ่ะ
มันสูงนะ
ไปดูเมมชื่อกัน
แล้ว ได้เลยครับ แล้วก็ทีนี้ตอนผมโดนเจลเข้าไปคุณก็ยังโดนเจลตามเข้าไป
เอาผู้สาวก่อน ถ้าเป็นผม ถ้า
ผมนึกว่าจะเจลเข้าไปให้เบอร์ผมนั่นน่ะตอนแรก
ถ้าเป็นผมผมก็เอาผู้สาวก่อนครับเคสก็ไว้ก่อน จริงเคสมาหลายเคสผมก็ปล่อยหมดเลยฮะ
เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
ให้ผมไป
เป็นยังไงครับ
พี่เขายืนแออยู่เลย
เดี๋ยวเรานี่เดี๋ยวลองถ่ายรูปให้ดู แป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวหนูลองถ่ายรูปแป๊บนึงทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรพี่ใจเย็นๆนั่งไป
เดี๋ยวพี่ลองยืนนะ
ผมว่าพี่เข้าคุกอีกรอบมั้งกว่าพี่ชายเขาจะคุยเสร็จ <laughs>
เก๊กด้วย
นานๆทีเพื่อนจะแบบมีฟาร์มลงฟาร์มรักอะไรอย่างเงี้ยให้เวลาเพื่อนนิดนึง
ดูถ่ายรูปด้วย พี่สาวดูดิถ่ายรูปด้วยพี่สาวดูดิ
ใจเย็นเด้อ
จริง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 
จริงจริง
ทาเนาะแต่เรา shouting เราไม่ได้นินทา
อ๋อหนูซาวติ้งเหมือนกันเปิดตะโกนเลย
เพื่อนกำลังมีความรักก็อย่างนี้แหละ
เอ๊ะ
เอาอย่าลืมปรับ normal
เหมือนมีใครว่าถึงไงก็ไม่รู้เนี่ย
มีเว้าถึง
<laughs> เหมือนมีผู้ใดว่าถึงเนี่ย
ไม่ได้นินทานะไม่ได้นินทา
เอ้า คนบ้านใดครับเนี่ย
จริงจริงจริง
เมื่อกี้เราเปิดกระซิบน้องเปิด
<laughs> เป็นคนสีเก
เป็นคน
อยากเห็น
ต
โอ้ซีเกตบอกโอ้ยผมคนอุดรเด้อครับเด้อ
ทะเลผมสีชมพูวะแบบ
จริง
เออเปลี่ยนตามสาวอะไรเงี้ย
เว้ยอุดรกับบ่ไกลเด้
บ่ไกลดอกครับ
จริงจริง
โอ้คนอีสาน
นี่มันเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยว
สีชมพ
คือกันตัวนี้
ส่งให้ดู
ูสีแห่งความรักด้วยนะ
บ้า ก็เว่าอีสานได้เด้
จริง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 
บ่ได้ครับ
อ้าวคือว่าได้ล่ะ
จริง
เว้าได้บ่หลาย
บอกได้อยู่นะ เขาพูดกับใครไม่รู้นะแต่หนูตอบไปก่อน
บ่ได้ดู
<laughs> เขาพูดกับใครไม่รู้
บ่ได้อยู่
ส่งหยังมานี่
ใช่ใช่เขาก็น่าจะเว่าอีสานใดก็เป็นคนอีสานละมั้ง
เดี๋ยวลองให้ดู ลงได้ไหมนี่สาวจะว่าไหมนี่
ไม่มี
อ้าววะ
ถ้าจะว่าไหมก็ลองถามตัวเองดูแล้วกันครับ
พี่อีสานอยู่ขอนแก่นอยู่สุพรรณเอาไม่ใช่สุพรรณไม่ใช่พูดอีสานดีกว่า
ถ้า
นี่มันเป็นอย่างเงี้ย
มันคืออะไรอ่ะ มันเป็นยังไง
มันเป็นขอบขอบดำๆอ่ะเห็นปะ
เคสใกล้ๆเคสใกล้
มันแบบมันแบบเป็นโหมดถ่ายรูปไงไม่รู้อ่ะ
อ๋อก็เท่ดีนะครับเนี่ย
ใช่ ใช่ไหม
เพื่อนเพื่อนมีข้าวไหมข้าวให้สาวอ่ะ
ฮะ โอ้ยเขามีข้าวแล้ว
ๆจริงเพื่อนก็ไม่มีค่า
เขาไม่ได้ว่าเราใช่ไหม
ไม่ได้ว่าครับไม่ได้ว่า
อ๋อเขาไม่ได้พูดถึงเราใช่ไหม <laughs> ทางนั้นอ่ะเขาไปไหนกันแล้วอ่ะ
จริงครับเขาไม่ได้ว่าอะไรเลยครับ
อ๋อไม่ไม่นึกว่าเขาพูดถึงเราอ่ะอืม
อืม
อ่ะเราเพื่อนเพื่อนรอหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับป้าผมเอง
เอ้ย อ่ะอุ ไม่เขายังน่ารักอยู่เลย
เออให้ป้ารอป้าไม่ว่าหรอกครับ
เออ
อ้าวอีนี่ มึงอายุเท่ากูนะได้ข่าว
โอ้โห ถ้าถ้าถ้า
ไอ
ถ้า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 จะสวยขนาดนี้ไม่น่าใช่ป่า
ป้าครับ
ไม่ใช่
อ่ะเพื่อนกันเลย
มึงก็มึงก็แก่อีทะเลมาเดี๋ยวช่วยจีบ
ไม่ไม่
เพื่อนผมเอง
สาวมา
<laughs>
เพื่อนผมเองแหละ
ไม่พี่เขาสวยขนาดนี้ไปเรียกเขาว่าป้าทำไม
แล้วถ้าเกิดคุณสวยขนาดนี้ผมเรียกที่รักได้ไหมครับเนี่ย
โอ้
<laughs>
ได้ละเพื่อนกูจะได้สาวยี่ มันจะได้เลิกมาหยุมหัวกูสักที
อะ อะ <laughs> ทำไมอ่ะ
<laughs> งั้นขออนุญาตเรียกที่รักเลยแล้วกันนะครับ
พี่ พี่พี่เขาพี่เขาโสดมากนะคะแล้วก็เป็นคนดีมากเลย
ผมรีบ
มันดีโอ้โห
ใช่ใช่ทะเลแบบ
ดี
ฮะ
ดีแบบไหน
ดีนี่แบบเป็นคนดีอะครับเป็นคนดีเป็นคนดี
อยากให้ดีแบบไหนดีได้หมดเลยครับ
อ๋อ
ฮะ มึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ใครสั่งข้าวอ่ะ
ใครสั่งข้าวครับเนี่ย
เนี่ยคันคันเนี่ย มึนจัดไล่ไม่เคยได้
ใครสั่งข้าวครับ
ไม่ได้สั่งนะ
ข้าวจานเท่าไหร่ครับจานเท่าไหร่ครับ
ค่าเจนเท่าไหร่อะ
จานละเท่าไหร่ครับ1,200หรือเปล่า
ได้แหละ 1,200ครับ
ใช่ค่ะ
เอ้า
ครับ
นึกว่าใครคุณไว้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
อ้าวสวัสดีครับ
แต่แล้วคุณตำรวจผู้หญิงชื่ออะไรครับ
อะไรนะครับสมครับ
ชื่อยูฟาครับ
โอ้
พี่สาวชื่ออะไร
ชื่อคารินครับเป็นเพื่อนในหัวฟ้าเนี่ย
โอ้ พี่สาวชื่อน่าพอน่ารักจัง
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณ
คาริน
ยูฟ่าก็น่ารักครับ
ป้า
อืม
จริงครับ
เออ
ครับ
แต่
คล้อง
จริงครับ
เขาชอบว่าหนูเป็นเว็บพนันอ่ะ
กันเลยอะครับกับทะเลอะ อะยูฟ่า 888
เดี๋ยวนะ
ใช่แล้วฉายาหนูมันแบบ 1688อย่างเงี้ยแล้วเขา
คุณคารินชื่อคุณ
เออ
ว่าหนูแบบเป็นเว็บพนันเหรออะไรเงี้ย
บ้าน16
ไม่แต่ทะเลก็ชอบ แต่ทะเลก็ชอบ
ใช่ครับผมชอบเล่นบาคาร่าครับ
อ่ะอ่ะ
เออหนูชอบเล่นน้ำทะเลอยู่นะ
เดี๋ยวมึงทำไมมึงลากไปไม่อ่ะอุ๊ย
เฮ้ย
ไม่หมายถึงน้ำ
งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นบาคาร่าในทะเลกันครับ
โอ้โห
เธอเข้าไป
บา
อะไรครับ
ทาง
คาร่าในทะเล
เนี่ย
จริง
มันจะเป็นยังไง
สวัสดีครับคุณ
เดี๋ยวผมเอาโต๊ะบาคาร่าไปตั้งไว้ในทะเลเลยครับผม
ยูฮู90อยู่หน้าสอนอ
มัน
ทำอะไร
ทะเลจีบ
จะโดนฉลาม
กันนะครับทำอะไร
สาว
กัด
กันนะครับ
ทะเลจีบสาวอยู่หน้าสอนอมาเร็ว
ไม่โดนทะเลเอ้ยไม่โดนฉลามกัดหรอกครับเพราะว่าผมทะเลคุมฉลามนี่ใช่ไหม
โอ้โอ้โอ้ มีสาวแล้วเหรอ
ไหนๆหนูก็ไม่ได้ไล่เคสแล้วเขาไล่เคสกันอยู่แต่หนูร้องเพลงให้ฟังแล้วกัน
กำลังจีบตำรวจอยู่เนี่ย
เฮ้ยดีเลย
มีสาวร้องเพลงให้ฟังด้วยมาเร็ว
สู้ๆครับ
<laughs>
มึงไปเรียกมันมาทำไมไอ้90นะ
ไม่รู้แหละกูเรียกพวก
ขออนุญาตใส่ใจ
มาเลย แม่มึงจะโสดคนเดียวในแก๊งอย่างเงี้ยเหรอแล้วคนอื่นเขามีกันหมดเงี้ยเหรอ
โอ้โห
นะให้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าครับ
โอ้โห
อย่างนี้ถูกปะ
เขาเหม่อกันหมดเลยอะ
ไปไปไปยังอยู่ยังอยู่
เขียนถูกปะ
น้องยังอยู่
เฮ้ย
ตำรวจลองไล่เคสเราไหมตำรวจ
ยูฟ่า เออ เดี๋ยวมี E มาทำไมอะ
คำว่าน่ารักเต็มไปหมด
เฮ้ยเฮีย
อยู่หน้าสอนอ
ของดี
เหมือนโดนสะกด รู้
เขิน
เบมอยู่หน้าสอนอ
ไหมฉันก็ชอบรอยยิ้มเธอ ตกหลุมรักรอบที่ล้านมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมด
อันนี้ผมสามารถไปดูได้ปะ
เหมือนโดนสะกด ก็จะที่กันปั๊มไว้ตกหลุมรักรอบที่ล้าน
ไปโถมไปโถมทุกคน ไปโถมติดตามเขาเร็ว
มองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมด
ไปโถมเลยไปโถมเลย
เหมือนโดนสะกดเธอจะรับผิดชอบยังไง
ไปติดตามเขาบอกว่า ทะเลฝากมาครับอะไรอย่างเงี้ย
บอกที
เผื่อจะสำเร็จ
เย้
เย้
จบแล้ว
ผมส่งเสียงกระซิบไปหา
นี่ไง ตลอ
เขาบอกว่าแฮชแท็กทะเลฟอร์มหมาแกะ
พี่ตลอครับ
อย่าเอาเรื่องจริงไปบอกเขาหมดสิ
ไปเรื่อย ไปเรื่อย
เขาบอก ระวังทะเลกามใส่นะครับ
ไม่ไม่ไม่ครับทะเลเป็นคนลีมากๆเลย
เอาคือคนดี
ไอดีอะไรครับพี่
คนจีคนจี
พี่
คนดีนะครับเทียบกับฆาตกรต่อเนื่อง
โอ้โห โอ้ยแต่ละ
กูทำลาย
โอ้โคตรแรง
อย่าง
ฉันแค่เธอนาละเมนาละเมเธอจะคิดถึงใครเป็นอารมณ์เป็นอารมณ์ที่ฉันไม่เข้าใจ
เออแจ้งสไน90ดิ
อย่าบอกว่าเธอมีแฟนคนหนึ่งที่อาจไปเห็นเธอทุกวันทุกวัน ไม่รู้อะไรสักบางเลยก็เป็นแฟนเธอวันวันโดยที่เธอเองก็ไม่ยอมรู้ตัว และฉันก็กลัวสักการจะไป
ไปนะครับ
อืม เย้
อันนี้คุณจะโดนว่าไหมครับเนี่ย ว่าอู้งานอะไรเงี้ย โอ้สีน่ารักเลยเหรอ <laughs> อยากดูดูไม่ได้ ไม่โดนด่าใช่ไหมครับเนี่ย
อุ้ย มีสาวสวยมาด้วย
ฮะ
นี่กดไว้แล้ว
อะไรครับเนี่ย
กดไว้แล้วด้วยจะเข้าไปดูบ่อยๆด้วย
อุ้ย อุ้ย
เอาจริงเหรอ
ไม่เดี๋ยวกดไปแล้วหนูจะเข้าไปดูบ่อยๆ
โอ
แล้ว
ด้วย
เค
เอ้าดูได้เหรอทำไมไม่บอกแต่แรกอะจะได้เข้าไปดู
ได้ดิกูโอ้โหอย่างกูเหรอจะเหลือ
<laughs>
ว้า
รับไม่ได้พวก OC รับไม่ได้วะ
จะเข้าไป
ขอ
โอ้โห
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะที่ในทอในนี้มันมีอะไรนะอ่า ซับเหรอ
ใช
อ่าฮะ
่
อ่าโอเค
มีไม่ต้องไปกดช่องไอหัวฟ้านั่นน่ะ
<laughs>
หยอก
<laughs> ขออนุญาตเข้าไปติดตามไว้ได้ไหมครับเนี่ย
โอเคค่ะ
ไม่ขออนุญาตก็กดไปแล้วอยู่แล้วนี่พี่ชาย
<laughs> เอาเพลงอะไรอีกไงอ้าวอยากร้องเพลงนี้จัง เพลงนี้น่ารักมาก อ่าเดี๋ยวเพลงนี้เดี๋ยวหนูร้องให้ละกันนะ เพลงนี้น่าจะตรงสุดละ คนนี้เหรอ
อืม
ติดตามจะ
ติดตามแล้วครับ
อุ้ยเขาบอกพี่กามอ่ะ
โอ้ย ไม่เชื่ออะไรคนอื่นเขาล่ะครับเนี่ย
เขาบอกว่าแฮชแท็กความหมาย
ถ้าเกิดสมมติว่าคุณกับผมจะคุยกันจริงๆอ่ะคุณจะเลือกเชื่อคนอื่นหรือจะเลือกเชื่อผมล่ะ
ผมพูดได้ไหมล่ะพี่
ก็ต้องเชื่อคนที่เราคุยแล้วว่า
เออใช่ไหม ว่าแต่มีคนมาจีบเยอะไหมครับเนี่ย
อืม
จะได้รู้ว่าต้องมีศัตรูกี่คน
ไม่ไม่มีนะ
อุ้ย
ไม่มี
โอ้ดีเลยครับ
เพราะว่าหนูเข้ามาไม่กี่วันเอง
งั้นจะได้เป็นศัตรูกับตัวเองเองครับแข่งกับตัวเอง
ฮะ
<laughs>
<laughs>
อยากได้รูปนี้อ่ะ เป็นวอลเปเปอร์
อ๋อมีคนบอกว่าทำรูปคู่คารินซัมเมอร์ <laughs>
ไม่ทำรูปคู่แบบ
ใช่ใช่
ทะเลยูฟ่าอะไรอย่างนี้เหรอครับ
เอ๊ะอุ๊ย อืมอันนี้เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วย
มัน
ตรงนี้มัน
ผมสีฟ้าเหรอ
มีคู่ทุกคนเลยนี่หว่าขาดแค่ผมสินะ
ไม่ชอบผมสีฟ้าเหรอครับ
ปกติหนูก็ใช้นะแต่ว่าหนูเปลี่ยนเป็นสีชมพูเพราะว่า มันดูฟุ้งฟิ้งดี
อืม
จริงจริงจริงผู้หญิงผมชมพูน่ารักจริงจริงจริง
เรา ใช่ เวลาวาดรูปแล้วผมสีชมพูมันเนี่ยมันในปกมันดูแบบเข้ากันมากเลยแต่สีฟ้ามันก็เข้านะ เอ้ย
เข้ากับสีชมพูหรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
ใช่
เอ่อผม ท่าน ผมต้องบังไหมอ่ะหรือว่าผมแหวกขึ้นได้ไหมอ่ะ หรือว่าผมยังไงก็ได้
ได้หมดเลยได้หมดได้หมดเลย
แต่ต้องเป็นสีเอาคนละสีหรือว่าสีเดียวกันนะคะ
คนละฮะ
ผมอะสีผมอะพี่
สีผมตามนั้นเลย
เอาตามนี้เลยใช่ไหมจะได้
ใช่ใช่
ดูออกโอเคแต่หนูอันนี้บันทึกรูปมัน
งั้นผมขอเป็นผมชอบคุณได้ไหมฮะ
<laughs>
ฮะ
<laughs> คือตอนแรกก็กะจะขี่หนีต่อแหละแต่พอได้ยินเสียงปุ๊บโอ๊ยจอดดีกว่าอะไรเงี้ย
มึงไม่ต้องฟอร์หมาแก่มึงหนีไม่รอดเมื่อกี้ มึงแม่งล้อไม่เหลือแถมยังพังอีกมึงหนีเขาไม่รอดแล้ว
อ๋อ โอเค
อ๋อเหมือนหัวใจไงที่หนีไม่ได้แล้ว
อุ้ย
อ๋อ
พอดีว่าหัวใจมัน ตามหามาเจอที่นี่อะครับแบบเสียงหัวใจมันเรียกร้องอะครับ
จริงๆ
อะไร
ตำรวจ7ตำรวจ8งัดลงงัดร้านที่อะไรไปเอาแล้วตัวเนี้ย
พี่เจ้าแบบเป็นการ์ตูนแบบหน้ากลมๆหรือว่าเป็นแบบ เป็นแบบเป็นแบบเป็นทั้งตัวยาว
นับเบิลทองมัน
แล้วแต่หนูเลย
ๆอะไรนะ แต่
แล้วแต่หนูเลย
แต่หนูทำไม่สองแบบก็ได้
อ่ะได้ได้
จริงๆถ้าเป็นทะเล
แต่ว่าก่อนรูปพี่อ่ะเอารูปหนูกับทะเลก่อนก็ได้นะ
ถ้าเป็นทะเลยูฟ่าครับต่อให้หนูทำแบบไหนพี่ก็ชอบหมดแหละครับเนี่ย
โอ้โห
<laughs>
แต่มันจะมีคนนึงที่โดดเดี่ยวนะตอนเนี้ย นั่งนั่งงออยู่ข้างหลังเลย
ไม่เป็นไรครับเห็นพี่ๆมีความสุขผมก็มีความสุขครับ
เอาเลย
อืม
ไงหล่อปะ
หล่อโคตร
แต่จริงในใจคือแบบโอ้อะไรของพวกมึงวะ
พูดได้ไหมล่ะ
<laughs>
แลกไว้ล่ะตรงนี้ผมคุ้มนะ
ตรงนี้คุ้มด้วย
หนูต้องไปทำงานแล้วมั้งเดี๋ยวโดนด่านะ ไปเดี๋ยวพี่ไป จบปูนให้หนูไล่แล้วกัน
หนูยังไม่รู้ว่าหนูจะไปรถใครเลยอ่ะ
ไปไปรถพี่นี่แหละไป
เอาละน้องยศขึ้นละตอนเนี้ย
อะ
เดี๋ยวพี่พาไปจบปูน
ยศขึ้นไวแน่ดูทรงละ
ไม่ได้
<laughs> แล้วหนูออกเวรกี่โมงบ้างเนี่ย
มันออกไม่ได้อ่ะ
เอาเหรอต้องเข้าเวรตลอดเลยเหรอ
ใช่
สเวน
มีใครมีล็อกพิก
ว้า
ไม่รู้จะออกยังไง
ไหมคะ
มีใครมีไหม
ไม่มีเลยอ่ะ
อยากอยากอยากออกเวรอยู่นะเพราะว่าหนูอยากเข้าตอนกลางคืนมากกว่าเพราะตอนกลางคืน
จริงๆนะจะให้พี่ทุงแบบติดให้หนูสัก เยอะๆเนาะ ก่อนแบบไปนอนอะไรเงี้ยลืมขอ
มันไม่ค่อยมันคนเยอะอะแล้วหนูน่าจะมีรถติดมากกว่า
หน้าสอนอเลยครับเซเว่น
นะสนอทำไมคะ
อืม
มี
พี่
ใช่
คนจีบกัน
เจเลจีบสาว
น่ากลัวมากค่ะ
จริงครับจริง
<laughs> อยาก อยากลองถามนายกอยู่นะว่ามันออกเวรไม่ได้หรออะไรเงี้ย
เราต้อง
ลองถามดิครับนายกอะ
เรียกมาเลยครับนายกอยู่เรียกมาเลย
นายกไอ้ไข่หวานนะครับ
พี่ไข่ใช่ไหม
ใช่
เรียกยังไงอ่ะรับ report เหรอคะ
ก็ทวิตหาเลยครับบอกว่า
ทิกเก็ต เออ
คุณไข่หวานอยู่ไหมคะอะไรเงี้ย
เออก็ได้นะ นาทีนี้สเวนมากูเรียกหมดอ่ะ
แต่เดี๋ยวก็มาอยู่นี่แล้วแหละครับคุณไข่หวานอะ
อ๋อ
เดี๋ยวก็จะมาเป็นพญานาคอยู่แถวนี้แหละ
อืม ไม่เห็นเห็นอยู่แต่ลงมา
ว่าแต่ จีบได้ใช่ไหมครับเนี่ย
ได้ จีบได้นะพี่จีบจีบจีบแบบว่า จีบแล้วไม่หายนะ
โอ้โหย
อุ้ย โอ้
เพราะว่าแบบกลัว
เข้าทางเลยทั้งนั้นอ่ะ
พี่บอกเลยว่าเพื่อนพี่คนนี้นั้น
ไม่อยู่
ก็ถุย ไม่หายไม่หาย
อ๋อ โอ้ผิดพูดผิดไม่
อ๋อ
เออต้องใช้คำว่า
หายหรอกครับชัวร์
ไม่หายไม่หายรักจริง
ไม่หาย
100%
รักจริง
ไม่อยู่อะไรล่ะ
เอาวะเพื่อนกูกลับมากระชุ่มกระชวยแล้ว มีความสุขและต่อไปนี้แม่งนั่งยิ้มทั้งวันมีดอก
อืม จะมีความสุขนานหรือเปล่าก็ไม่รู้เขาจะหนีไปไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้
นั่งยิ้มทั้งวัน อันนี้คือความมีความสุขใช่ไหมนั่งยิ้มทั้งวันเนี่ย
เออแล้วก็แบบมาจกปูนทั้งวันอะขยันจกตั้งแต่เช้าเชื่อไหม
โว้ ว
เชื่อพี่เหอะมันจะวนอยู่แต่กองปูนนี้เนี่ย
พรุ่งนี้
มีความสุขผมก็ดีใจ
มารอตอนตี 3เลยครับ
เวอร์มาก
<laughs>
มึงเวอร์มากเลย
มารอใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เขาบอกว่าออกเวรไม่ได้
อ้าวทำไมครับเนี่ย
ไม่รู้เขาบอกผบไม่ให้ออก
อ้าว
ก็เป็นตำรวจจะออกเวรได้ไงคะ
อืม อืม
ว้าสงสัยต้องมีคนจกปูนซะแล้วแหละจกปูนวนไป
โอเคเดี๋ยวเจอกันที่กองปูนแล้วกันครับ
กองปูน
<laughs>
มันรักกองปูนเหรอ
เออพา
จริงจริง
<laughs> พาหนูกลับสอนอหนะครับ
ได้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 
โอเค
ไป
จกปูนต่อสินะ
กลับไปอยู่หน้าสอน
<laughs>
ไป
คือสนอ
ไปรถไอ้ทะเล
อะ
อ้าว
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้มันจอดรถมันอะ
โอ้ไม่เลิกเขาไปกันแล้วเฮ้ยหนู
เพิ่งมือหนูมือมันได้หรอ พี่สาวชื่ออะไรคะ
ไม่ได้ไม่ได้
ชื่อสเว่นค่ะ
สเว่น
สเว่นค่ะสเว่น
สเวนสเวน
ใช่ไหมหิวเมื่อไหร่ก็แวะ
สเวน
โทเวน
มาหิวเมื่อไหร่ก็แวะมา
อันนั้น
โทเวน
อันนั้นเซเว่น
อันนั้นมันเซเว่นค่ะ
โตเวน
สเวน
สเว่นค่ะสเว่น
สเวนสเวนสเวน
ใช่ สเวนเส้นน่ะ
อ๋อสเวนเซนอ๋อโอเคค่ะหนูชื่อยูฟ่านะ
ค่ะยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ยินดีค่ะเป็นหน้า
ขึ้นรถเลยครับ
ขึ้นมาขึ้นมา
ไปหน้าสอนอ
อ้าวไม่ขึ้นคันนี้ <laughs> กระสุนเขาไม่ขึ้นรถกู
ไปหน้าสอนอฮะ
เขาไม่ดีเขาไม่รู้ไงเขามาคันนู้นเขาก็ต้องกลับคันนู้นไงพี่ชาย
ไปหน้าสอนอมารับกูด้วยทะเล
เขามาคันนู้นก็ต้องกลับคันนู้นถูกไหมล่ะ
เออเนาะจริง
ก็เสียใจไปพี่ชายเวลายังมีอีกเยอะ
อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนก็ฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้คนนี้เป็นแฟนก็ดี